ผมชื่อโจ๊กหมูเนี่ยชื่อน่ารักนะคะน้องโจ๊กหม
ชื่อโจ๊กหมูน่ารักมาก
ูค่ะ มีอารมณ์ทางเพศตลอดเวลาควรทำอย่างไรและช่วยตัวเองบ่อยๆมีผลต่อการมีเซ็กส์ในอนาคตไหมครับ
การช่วยตัวเองไม่ได้มีผลต่อเรื่องเพศสัมพันธ์ในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม
แต่ว่าย้ำเสมอว่าถ้าเรารู้ว่าเราเป็นคนถูกกระตุ้นง่าย ก็ทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างที่มันไม่ต้องเจอสิ่งเร้าบ่อยๆ
อืมค่ะ
อืม นะ ก็ลองหากิจกรรมอย่างอื่นทำดูนอกจากเรื่องการช่วยตัวเองนะลูกนะ แต่ว่าเหมือนที่เราบางทีเคยไปโรงเรียนนะพี่ต่างนะ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าโอ๊ยวันหนึ่งเจ็ดหนอะไรเงี้ย
อืม
ก็เอาตามอัธยาศัย
<laughs>
ถ้าเกิดว่ายังเรียนหนังสือได้ปกติ
ค่ะ
ทำงานได้ปกติ เพราะว่าการช่วยตัวเองไม่ได้ทำให้เตี้ย ไม่ได้ทำให้โง่นะคะ
อืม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 
แล้วก็ไม่ได้มีผลต่อเพศสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ ตราบใดที่ไม่กระทบความรับผิดชอบ
ค่ะ
เอ่อ กิจวัตรประจำวันก็ แล้วแต่อัธยาศัยเลยลูก
ค่ะหรือว่าจริงๆแล้วได้โอ้โหอยากจะลดลงบ้างก็ไม่ใช่ว่าฝังตัวเองอยู่ในห้องเนาะก็ออกไปหาคนอื่นบ้างไปเล่นข้างนอกบริเวณอื่นของบ้านบ้าง่
ใช
การอยู่แต่ในห้องเนี่ย่มันก็อยู่กับตัวเองแล้วก็อ่ะเอะอะก็ช่วยตัวเองอะไรอย่างนั้นนะคะ
ใช เออ